สวัสดีค่ะเฟิร์นนะคะ วันนี้เฟิร์นก็มีเคล็ดลับเกี่ยวกับทำความสะอาดผิวหน้ามาฝากทุกคนกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าก่อนหน้านี้ผิวหน้าของเฟิร์นหมองคล้ำจุดด่างดำเยอะมากนะคะ รอยสิวรอยแดง รอยฝ้ากระ รูขุมขนตรงหน้าแก้มกว้างมากนะคะ ไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยค่ะ จนเลื่อนได้มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะใช้เป็นประจำทุกวันเลย รู้สึกเลยค่ะว่าผิวหน้าของเรากระชับ กระจ่างใสนะคะ รอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำดูจางลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยค่ะ Okanuri Aloe Vera Milk Herb Soap 1 กล่องนะคะ ก็จะมีแบบนี้มาเลยค่ะ พร้อมกับถุงตีฟองแบบนี้นะคะ 1 ก้อนใช้ได้นานมากๆเลยนะคะ เราสามารถแบ่งเป็น 4 ส่วนได้เลย ตัวนี้นะคะใช้ดีมากๆเลยค่ะ เราใช้เป็นประจำทุกวันนะคะ รอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำก็จะจางลงอย่างเห็นได้ชัด ผิวหน้ากระจ่างใสนะคะ ผิวเรียบเนียนนะคะ ตัวนี้นะคะ ล้างอย่างสะอาดหมดจด แล้วก็สามารถดีท็อกผิวของเราได้ด้วยนะคะ รับรองเลยค่ะว่าใช้เป็นประจำทุกวันผิวหน้าของสาวๆดีขึ้นแน่นอนค่ะ เดี๋ยววันนี้เฟิร์นจะมาทำความสะอาดผิวหน้าให้ดูกันนะคะ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่อยากมีผิวหน้าขาวกระจ่างใสจุดด่างดำดูจางลง ผิวหน้าเรียบเนียนกระชับนะคะ ต้องนี่เลยค่ะ Okanuri Organic Milk Herb Soap รับรองเลยค่ะว่าใช้เป็นประจำทุกวันผิวหน้าสวยเนียนแน่นอนค่ะ